เอาเลยครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Ragnarok Origin นะครับ กับผม NutserX XXX นะครับ ก็วันนี้นะครับมีกิจกรรมใหม่ล่าสุดเข้ามาอีกแล้วนะครับ ไม่ให้เราพักไม่ให้เราผ่อนกระโปรงกระเป๋าตังกันเลย ก็วันนี้นะครับเดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูนะครับว่ากิจกรรมใหม่มันมีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะฮะ ก่อนอื่นเลยนะครับฝากร้านเติมเกมไว้ด้วยนะครับ Stella Gold Plus รับเติมเกมมือถือราคาถูกนะครับเพื่อนๆท่านใดนะครับอยากเติมเกมมือถือทุกชนิดนะครับไม่ว่าจะเป็นเกมดังๆ เกมไม่ดังอะไรก็เติมได้นะครับแล้วก็เพื่อนๆคนไหนนะครับอยากเติมเกม Ragnarok Origin นะครับโปรโมชั่นตามนี้เลยนะฮะแล้วก็อยากเติมสะดวกที่สุดนะครับสแกน QR Code ด้านล่างซ้ายมือได้เลยนะครับแล้วก็อย่าลืมบอกช่อง NutserX ไปด้วยละกันนะครับโอเคนะครับเพื่อนๆวันนี้นะครับวันที่ 9 เดือน 5 2023 อีกวันหนึ่งนะครับถัดจากเมื่อวานกิจกรรม วันนี้มีกิจกรรมมาเสริมอีกแล้วนะครับไม่หยุดไม่หย่อนกันเลยทีเดียวเชียวสำหรับ Ragnarok Origin นะครับมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันเลย กิจกรรมใหม่ล่าสุดที่เข้ามานะครับก็คือกิจกรรมลิ้นนะครับหรือว่ากิจกรรมน้องต้นไม้ซากุระนั่นเองนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่งงว่าลิ้นคืออะไรนี่เลยนะครับมันเป็นสัญลักษณ์ซ้ายมือข้างล่างใช่ไหมครับมันคล้ายๆกับลิ้นใช่ไหมครับแต่จริงๆแล้วมันคือใบของดอกซากุระนั่นเองนะครับสำหรับอันนี้เนาะแต่คนไทยเนี่ยเขาจะเรียกกันว่าลิ้นนะครับเพราะมันเหมือนลิ้นนะฮะทุกคนดูดินะครับก็กิจกรรมอันนี้นะครับจะเริ่มต้นวันที่9นะครับสิ้นสุดวันที่17นะครับก็อย่าลืมมาเล่นกันด้วยนะครับถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนที่อยากจะเล่นกิจกรรมนี้นะครับสำหรับสายฟรีก็สามารถเล่นได้เช่นกันนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับการที่เราอยากจะได้ลิ้นนะครับหรือว่าเราจะหาในส่วนของใบซากุระนะครับเราจะหาได้อย่างไรนะครับนอกจากการซื้อให้เราเข้ามาที่นี่เลยนะครับอีเวนต์นะครับเมื่อเราเข้ามาที่อีเวนต์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับค่า Active นะครับตรงนี้เนี่ยเราสามารถรับได้นะครับทุกๆ 20 40 60 80 ถึง 100 นะครับก็ตก 1 วันเราจะได้ทั้งหมด 5 ครั้งนะครับหรือว่า 5 ชิ้นนั่นเองนะครับโดยรวมแล้วนะครับกิจกรรมอยู่ทั้งหมด 7 วันนะครับ5คูณ7นะครับ35 เราจะได้ทั้งหมด 35 ชิ้นนะครับในการสุ่มนะครับสำหรับสายฟรีนะครับตรงนี้ก็อย่าลืมนะครับทำ Active ให้ครบทุกวันด้วยนะครับเพราะว่าเราจะได้ ลิ้นทั้งหมด 35 ลิ้นนั่นเองนะครับหรือว่า 35 ชิ้นนั่นเองนะครับสำหรับสายฟรีเนาะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของกิจกรรมกันเลยนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับอย่างแรกเลยรูปภาพนี้ที่เราเห็นนะครับก็จะมีเฟืองทองนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของขนนกนะครับ50 อันนะครับจะเป็นเศษแล้วก็จะเป็น ultra rare card คูปองนะครับ1อันแล้วก็จะเป็น รีไฟนะครับหรือว่าในส่วนของหินตีบวกทั้งหลายนะครับสามารถแลกได้ 5 อัน หรือว่าอันใหญ่ 1 อันนะครับแล้วก็จะเป็นถุงกันแตกนะครับแล้วก็โมลาคอนนะครับ อีเดนนะครับก็มีเช่นกันแล้วก็อันสุดท้ายเลยก็คือปีกขนนกนั่นเองนะครับสำหรับปีกนี้ก็จะเป็นปีกสุลต่านนะฮะก็ใครที่อยากจะได้นะครับผมมองว่าปีกนี้ก็คุ้มนะครับสำหรับกิจกรรมนี้นะฮะเดี๋ยวเรามาดูความคุ้มค่ากันเลยแล้วกันนะครับ ความคุ้มค่าสำหรับกิจกรรมนี้เท่าที่ผมเห็นนะก็จะมีในส่วนของนี่เลยนะครับกล่องนี้นั่นเองนะครับจะสามารถสุ่มได้การ์ดสีม่วงนะครับแต่เพื่อนๆลองลากไม้สุดก่อนนะครับเราจะสามารถที่จะออกการ์ดสีฟ้าด้วยเช่นกันนะครับเพราะฉะนั้นก็แล้วแต่ดวงจริงๆนะครับสำหรับกิจกรรมนี้นะฮะบางทีออกสีม่วงมาอาจจะไม่ได้ใช้ก็ได้นะครับสำหรับการ์ดนะแต่ถ้าเกิดออกเป็นพวกไฮด้าพวกคนเหมืองนะครับหรือว่าจะเป็นกบแดงนะครับหรือว่าจะเป็นพวกกอบลินนะครับเราสามารถที่จะใช้ได้แต่ถ้าเกิดออกพวกที่เราไม่ได้ใช้อันนี้ก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับแต่หลักๆแล้วนะครับสำหรับกิจกรรมนี้เนี่ยมีเปอร์เซ็นต์ออกนะครับไม่ใช่ว่าเราจะได้ทั้งหมดนะครับสำหรับที่เราจะต้องเปิดนะครับมีโอกาส 0.10% นะครับที่จะออกกล่องนะครับนอกนั้นก็จะเป็นตามระดับลงมานะครับระดับความหายากความหาง่ายนะครับก็แล้วแต่เราว่าเราจะได้อะไรนะครับหลักๆแล้วก็ประมาณนี้นะครับสำหรับกิจกรรมนี้เนาะนะครับแล้วก็เมื่อเช้านี้นะครับก็มีสตรีมเมอร์นะครับหลายๆท่านนะครับได้ทำการซื้อนะครับในส่วนของริ้นอันนี้เข้าไปนะครับคือตอนแรกเขาเขียนว่าลด 90% ใช่ไหมครับจริงๆแล้วนะครับมันต้องลด 10% นะครับทางตัวเกมเพิ่งแก้มาเมื่อเร็วๆนี้เองนะครับจริงๆแล้วมันต้องลด 10% เท่านั้นนะครับทางตัวเกมเขียนว่าลด 90% นะครับทำให้สตรีมเมอร์แล้วก็เพื่อนๆหลายคนเนี่ยได้ทำการเติมไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับจริงๆเขาเขียน 9,000 นะครับตรงเนี้ยเขาเปลี่ยนมาเป็นที่ 1,000 แล้วนะครับก็เท่ากับแค่ลดไป 100 แมวเท่านั้นนะครับความคุ้มค่าของการซื้อลิ้นหรือว่าการซื้อใบซากุระนะครับผมมองว่าตรงนี้คุ้มกว่านะครับลด 20% ก็คือจาก 500 นะครับลดเหลือ 400 นั่นเองนะครับตรงนี้ก็เพื่อนๆก็สามารถซื้อตรงนี้ได้นะครับหรือว่าใช้ในส่วนของเพชรซื้อก็ได้เช่นกันนะครับแต่ถ้าเกิดอยากจะ ดีที่สุดนะครับก็คืออันนี้นั่นเองนะครับลด 20% นะฮะอันนี้ก็จะค่อนข้างจะแพงนิดนึงนะครับแต่ก็ถ้าเกิดใครมีงบมันก็สามารถซื้อได้นะครับประมาณนี้นะครับแล้วก็ตรงนี้นะครับเราจะเปิดได้ทั้งหมด 20 ชิ้นนะครับแล้วก็ตรงนี้นะครับเราจะเปิดได้แค่ 10 ชิ้นเท่านั้นนะครับสามารถซื้อได้ทั้งหมด 3 ครั้งนะครับอันนี้ซื้อได้ 5 ครั้งนะฮะก็แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะครับแต่ผมมองว่าให้ซื้อจำนวนลด 20% เนี่ยให้ครบ 3 ครั้งก่อนนะครับ 1,200 แมวนะครับแล้วค่อยมาซื้อตรงนี้อีกนะครับ 4,500 แมวแต่จริงๆแล้วนะครับถ้าเป็นผมนะผมซื้อแค่ 3 อันก็พอแล้วนะครับ 1,200 แมวก็ถือว่าเยอะมากเกินพอแล้วนะครับไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะครับในส่วนของตรงนี้ด้วยซ้ำนะครับตรงนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆนะครับจะทำการเปิดนะฮะแล้วก็กิจกรรมนี้นะครับเรานะครับสามารถที่จะเปิดครบนะครับ100นะจะได้รับรางวัลการันตีไปเลยนะครับและหลังจากที่เพื่อนๆนะครับได้รางวัลใหญ่นะครับค่ารักจะถูกรีเป็น0นะครับก็คือเพื่อนๆนะครับทำการเปิดนะครับ1ครั้งเนี่ยจะสามารถเพิ่มรัก1แต้มนะครับและถ้าเกิดเพื่อนๆสะสมรักนะครับครบ100นะครับจะสามารถการันตีไปเลยนะครับก็คือได้รับรางวัลใหญ่นั่นเองก็คือกล่องอันนี้นะครับก็ตรงนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะครับว่าจะเลือกเล่นหรือเปล่านะครับสำหรับผมแล้วก็อาจจะไม่ได้เติมนะครับสำหรับกิจกรรมนี้เพราะว่าถ้าย้อนกลับไปกิจกรรมเก่านะครับสำหรับกิจกรรมอาหารหรือว่ากิจกรรมที่ผ่านมานะครับน่าเล่นกว่านะครับแล้วก็คุ้มกว่าคุ้มค่ากว่าเยอะนะครับสำหรับกิจกรรมนี้เนี่ยผมมองว่า ไม่ค่อยมีอะไรน่าสนใจเท่าไหร่นะครับสำหรับกิจกรรมใหม่ที่เข้ามาในวันนี้นะครับก็แล้วแต่เพื่อนๆจะตัดสินใจเลยนะครับเพราะว่าจะเล่นหรือไม่นะครับสำหรับผมแล้วก็คงจะขอผ่านนะครับก็คงจะเก็บในส่วนของลิ้นไว้ก่อนนะครับแล้วก็ทำการเปิดได้ครบ10 ครั้ง 10 ครั้งไปเรื่อยๆนะครับแล้วแต่เรานะครับแต่ถ้าเกิดจะให้เติมนะครับในราคาที่ 4,500 แมวเนี่ยผมมองว่ามันแพงมากๆนะครับแล้วก็ตรงนี้เนี่ยก็แพงเหมือนกันนะครับ 1,200 แมวก็มีราคาค่อนข้างสูงนะครับถ้าเกิดเราเอาเงินเนี่ยหรือว่าเอาแมวเนี่ยมาทำอย่างอื่นนะผมมองว่าค่า CP ของตัวละครอาจจะอัพขึ้นมากกว่าก็ได้นะครับแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนที่มีงบประมาณมากพอนะครับผมมองว่าคุ้มแน่นอนนะครับเพราะว่าไม่ได้มีส่วนเสียหายหรือว่าไม่ได้เดือดร้อนเรื่องเงินนะครับก็สามารถที่จะเติมได้เช่นกันนะครับแต่ผมมองว่าถ้าเปิดได้การ์ดฟ้านะครับจะเป็นอะไรที่เจ๊งมากๆนะครับต่อให้เพื่อนๆเนี่ยจะเปิดได้ครบการันตีลัก100ก็ตามนะครับถ้าเพื่อนๆเปิดได้ในส่วนของการ์ดสีฟ้าก็เท่ากับเจ๊งนะครับเพราะว่าการที่จริงๆแล้วเนี่ยถ้ามันราคานี้จริงๆนะครับผมมองว่าถ้ามันเอาการ์ดสีม่วงเข้ามาทั้งหมดเนี่ยก็ถือว่าโอเคนะแต่ต้องสุ่มนะครับแต่ถ้าเกิดเอาการ์ดฟ้ามาเนี่ยผมมองว่ามันค่อนข้างจะเกลือเหมือนกันนะสำหรับผมอะผมก็เลยรู้สึกว่ามันไม่น่าจะคุ้มแล้วก็ถ้าเกิดตัวเองเปิดเนี่ยผมมองว่าน่าจะได้การ์ดฟ้าก็เป็นได้นะครับในส่วนของตรงนี้ก็เลยแบบคิดว่าเอา 1,200 แมวหรือเอา 4,500 แมวเนี่ยเอาไปเติมในส่วนของการสุ่มสัตว์เลี้ยงหรือการทำอย่างอื่นยังน่าจะเพิ่ม CP ให้ตัวละครดีกว่านะครับสำหรับตรงนี้ก็ให้เล่นกิจกรรมไปแล้วกันนะครับสำหรับการเก็บในส่วนของลิ้นนะครับหรือว่าใบซากุระนะครับตรงนี้ผมมองว่าคุ้มกว่านะครับเดี๋ยวผมจะลองเปิดให้ดูนะครับก็คือเราสามารถเปิดฟรีได้1ครั้งต่อ1วันนะครับนี่เห็นไหมเมื่อเราทำการเปิดนะครับเราจะได้ในส่วนของอีเดนมา1อันนะครับแล้วก็ผมมีอีก2อันใช่ไหมผมลองเปิดให้ดูแล้วกันนี่เห็นไหมได้ในส่วนของขนนกนะครับมาอีก1กล่องนะครับ ผมเกิดอีกทีหนึ่ง นี่นะครับก็จะได้ถุงอีรูโอรินะครับอีกอันหนึ่งนะฮะก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการเปิดกล่องนะครับลักนะครับจะสะสมทั้งหมดนะ100อันก็ให้เพื่อนๆนะครับสะสมลิ้นทั้งหมด100ลิ้นนะครับแล้วทำการเปิดนะครับแล้วก็จะได้รับกล่องอันนี้เข้ามาเพื่อนๆก็ทำการเปิดนะครับแล้วก็มาลุ้นว่าจะได้การ์ดสีม่วงหรือไม่นะครับขอให้ได้การ์ดสีม่วงก็ยังดีนะครับดีกว่าออกการ์ดฟ้าแล้วกันนะครับหวังว่าคลิปนี้นะครับจะประกอบการตัดสินใจของเพื่อนสำหรับกิจกรรมใหม่ล่าสุดนะครับกิจกรรมลงลิ้นนะครับก็แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะครับว่าจะเติมเล่นไหมหรือว่าจะทำการเก็บสะสมลิ้นฟรีไปก็ได้เช่นกันนะครับสำหรับวันนี้ก็รีวิวสั้นๆประมาณนี้นะครับหวังว่าคลิปนี้จะเป็นวิดีโอประกอบการตัดสินใจสำหรับกิจกรรมใหม่ล่าสุดที่เข้ามานะครับสำหรับเกม Ragnarok Origin นะครับวันนี้ต้องลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับสวัสดีสวีดัตไว้เจอกันคลิปวิดีโอหน้านะครับสวัสดีครับบ๊ายบายฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด Subscribe ช่องผมไว้ด้วยแล้วกันนะครับวันนี้ครบ 5,000 ซับแล้วนะครับอย่าลืมสามารถสมัครสมาชิกช่องผมได้นะครับจะได้รับสิทธิพิเศษประมาณนี้เลย
Last with the webs I'm weaving, I could change the past with all.